นายเอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาส รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เป็นประธานในพิธีมอบรางวัลรัฐวิสาหกิจดีเด่น ประจำปี 2568 โดยมีนายมงคล ตรีกิจจานนท์ ผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค นายสุภชัยเอกอุ่น อดีตผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค พร้อมผู้บริหารรับรางวัล ณ ตึกสันติไมตรี ทำเนียบรัฐบาล กรุงเทพมหานคร โดยในปีนี้ PEA ได้รับรางวัล 6 ประเภท ดังนี้ รางวัลการบริหารจัดการองค์กรดีเด่น รางวัลผู้นำองค์กรดีเด่น รางวัลการพัฒนาสู่รัฐวิสาหกิจยั่งยืน รางวัลการดำเนินงานอย่างรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมดีเด่น รางวัลความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรมดีเด่น ด้านความคิดสร้างสรรค์ และรางวัลบริการดีเด่น สำหรับรางวัลรัฐวิสาหกิจดีเด่น สำนักงานคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี เพื่อเป็นกำลังใจให้รัฐวิสาหกิจทุกแห่งที่มีส่วนในการพัฒนาประเทศ ซึ่งปีนี้จัดงานภายใต้แนวคิด รัฐวิสาหกิจไทยมากกว่าความภูมิใจ สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน Beyond Pride Toward Sustainability โดยพิจารณารางวัลแต่ละประเภทที่สะท้อนผลการดำเนินงานของรัฐวิสาหกิจที่โดดเด่นในแต่ละด้าน ส่งเสริมให้รัฐวิสาหกิจมีความมุ่งมั่นการดำเนินงาน เพื่อพัฒนาองค์กรให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น
ในปีนี้นะครับเราการไฟฟ้าภูมิภาคได้รับทั้งหมด 6 รางวัลด้วยกันนะครับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคมีความต่อเนื่องเรื่องของการบริหารจัดการในการกำหนดนโยบายหรือยุทธศาสตร์ขององค์กร สิ่งที่เป็นหัวใจสำคัญก็คือบุคลากรของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคทุกระดับนะครับทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีเป้าหมายที่ชัดเจนและทำงานเป็นทีมร่วมกัน ก็คิดว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจะมีความยั่งยืนในการพัฒนาความเป็นรัฐวิสาหกิจที่ดีเด่นต่อไปครับ
รางวัลผู้นำองค์กรดีเด่นเนี่ยถือว่าเป็นรางวัลแห่งเกียรติยศในการเป็นผู้ว่าการนะครับ ซึ่งปีนี้ก็ได้รับเป็นครั้งที่ 2 ต่อเนื่องจากปีที่แล้ว ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค และผมก็ขอยินดีกับรางวัลในปีนี้ด้วยทั้ง 6 รางวัลครับผม